จากข้อมูลของนักวิทยาศาสตร์ได้สรุปว่าโลกใบนี้น่าจะมีอายุมากกว่า 4,500 ล้านปีมาแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนานอย่างแน่นอน นั่นจึงไม่แปลกเลยที่บนโลกนี้จะมีสถานที่บางแห่งที่ทั้งแปลกและน่าอัศจรรย์ ซึ่งบางสถานที่เราก็อาจเคยได้พบเห็นมาบ้างแล้ว แต่เชื่อเถอะว่ามันยังมีอีกมากมายที่คุณยังไม่เคยได้พบเห็นมันมาก่อน วันนี้เราจึงอยากขอพาทุกท่านออกไปสำรวจโลกกว้าง เพื่อดูสถานที่ต่างๆที่เราคิดว่ามันแปลก และคุณเองก็ควรได้เห็นมันสักครั้ง ซึ่งจะมีที่ไหนบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลย 1. ป่าหินงามแห่งมาดากัสการ์ อุทยานแห่งชาติซิงกีเดเบมาลาฮา เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเกาะมาดากัสการ์ และเป็นที่รู้จักกันในฐานะของภูมิประเทศที่แปลกที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ อีกทั้งมันยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในปีค.ศ. 1990 อีกด้วย จุดเด่นของที่นี่คือภูเขาหินปูนที่มีลักษณะแหลมคม และมีความเรียวยาวที่เรียกกันว่าซิงกี ซึ่งแปลว่าที่ที่ไม่สามารถเดินผ่านได้ของภาษามาลากาซี ซึ่งสะท้อนถึงความยากลำบากในการเดินผ่านพื้นที่แห่งนี้ เนื่องจากมันมีหินที่คม และมีความสูงชันเป็นอย่างมาก เปรียบเสมือนเป็นป่ามีดหินแห่งธรรมชาติ ซึ่งมันเกิดจากการทับถมของหินปูนในทะเลเมื่อประมาณ 200 ล้านปีก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ทำให้ชั้นหินยกตัวขึ้นเหนือพื้นดิน เมื่อหินปูนได้สัมผัสกับฝนกรดและเกิดการกัดกร่อนด้วยลมและน้ำมาเป็นเวลานานหลายล้านปี หินที่ถูกกัดกร่อนก็กลายเป็นเสาที่แหลมคมอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ครับ นั่นจึงทำให้ที่นี่กลายเป็นสวรรค์ของนักถ่ายภาพและนักเดินป่า ด้วยทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยหินงามที่เรียงรายกันอย่างน่าพิศวง โดยนักท่องเที่ยวครับ สามารถที่จะเลือกเดินเท้าตามเส้นทางหลายสายที่ได้รับการออกแบบมา เพื่อการสำรวจทั้งในระดับง่ายและยาก โดยแต่ละเส้นทางจะมีการสร้างสะพานแขวนและบันไดเพื่อช่วยให้การเดินทางง่ายขึ้น และมีความปลอดภัยขึ้นอีกด้วยครับ 2. อุทยานแห่งชาติไบแคนยอน อุทยานแห่งชาติไบแคนยอนนะครับ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐยูทาห์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ถือเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากธรรมชาติเมื่อประมาณ 60 ล้านปีก่อน ซึ่งในอดีตพื้นที่บริเวณนี้อยู่ใต้น้ำและได้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก จนทำให้พื้นที่ราบสูงเกิดการยกตัวขึ้น จากนั้นก็เกิดการกัดเซาะอย่างรุนแรงที่บริเวณชั้นหิน โดยเริ่มจากการที่น้ำนะครับ ได้ไหลเข้าไปตามรอยแยกของก้อนหิน และเมื่ออุณหภูมิต่ำลงก็ทำให้น้ำนั้นกลายเป็นน้ำแข็งและเกิดการขยายตัวขึ้น จากนั้นก็ทำให้เกิดเป็นช่องว่าง และเมื่อน้ำฝนที่มีกรดคาร์บอนิกอ่อนๆตกลงมา ก็ทำให้เกิดการกัดเซาะในลักษณะที่เป็นเสาแหลมๆอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้ โดยเขาจะเรียกกันว่าฮูดูนะครับ และถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะถูกเรียกว่าแคนยอน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แคนยอนนะครับ เพราะการที่จะเป็นแคนยอนได้ มันต้องเกิดจากการกัดกร่อนของหินจากกระแสน้ำที่ไหลผ่าน อย่างเช่นที่แกรนด์แคนยอน หรือแอนเทโลปแคนยอนเป็นต้นนะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นของหินเหล่านี้นั่นก็คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนเฉดสีเมื่อกระทบกับแสงอาทิตย์ในช่วงเวลาที่ต่างกันได้ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีส้ม สีชมพู นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ 3. เทือกเขาบังเกิลบังเกิล เทือกเขาบังเกิลบังเกิลถือเป็นเทือกเขาหินทรายที่มีรูปร่างคล้ายกับรังผึ้งขนาดใหญ่ ที่ตั้งเรียงรายอยู่ในภูมิประเทศที่กว้างใหญ่ โดยอยู่ในอุทยานแห่งชาติพูนูลูลู ในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียของประเทศออสเตรเลียนะครับ อีกทั้งที่นี่ยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปีค.ศ. 2003 ด้วยนะครับ โดยมันก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ 350 ล้านปีก่อน จากการสะสมของตะกอนทรายในทะเลสาบโบราณ และมีการก่อตัวที่เป็นผลมาจากการยกตัวของแผ่นดิน และเกิดการกัดเซาะของน้ำและลม จึงทำให้หินทรายถูกแกะสลักออกมามีรูปทรงที่คล้ายกับโดมหรือรังผึ้งที่มีลักษณะอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ โดยลวดลายและสีสันที่เป็นแถบสีส้มและสีดำนั้น มันเกิดขึ้นจากไซยาโนแบคทีเรีย หรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ที่เติบโตอยู่บนผิวของหิน และเมื่อสัมผัสกับความชื้นจึงทำให้เกิดเป็นสีดำ ขณะที่ชั้นหินที่เป็นสีส้ม มันเกิดจากออกไซด์ของเหล็กที่มีการทับถมอยู่ในเนื้อทรายนั่นเองครับ โดยเทือกเขาบังเกิลบังเกิลมีความสำคัญทางวัฒนธรรมต่อชาวอบอริจินมานานนับพันปีแล้วนะครับ ซึ่งพวกเขาได้ใช้พื้นที่นี้ในการล่าสัตว์ และในการจัดพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ และในบางส่วนของอุทยานก็ยังคงเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อที่ให้ความสำคัญทางด้านจิตวิญญาณ และมีเรื่องเล่าตามตำนานของคนพื้นเมืองที่เกี่ยวกับพื้นที่นี้มากมายเลยนะครับ 4. อุทยานธรณีเยหลิว อุทยานธรณีเยหลิวนะครับ เป็นที่เที่ยวที่โด่งดังในไต้หวัน โดยมีลักษณะเป็นแหลมที่ทอดยาวออกไปในทะเล ตั้งอยู่ในเมืองนิวไทเปทางตอนเหนือของเกาะไต้หวันนะครับ ซึ่งอุทยานแห่งนี้เกิดขึ้นจากการผุกร่อนของหิน อีกทั้งยังเกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ จึงทำให้ภูมิศาสตร์ของที่นี่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ และกลายเป็นอุทยานธรรมชาติที่สำคัญของไต้หวันอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ครับ โดยส่วนมากแล้วหินที่นี่จะมีรูปทรงที่แปลกตา ไม่ว่าจะเป็นเศียรของราชินีที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งนี้ โดยมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร เป็นหินปูนที่เกิดขึ้นจากการกัดกร่อนของลมและน้ำทะเล จนมีรูปร่างที่คล้ายกับเศียรของหญิงสาวที่สวมมงกุฎ อีกทั้งยังมีหินที่ถูกเรียกกันว่ารองเท้านางฟ้า ที่มีลักษณะเหมือนกับรองเท้าส้นสูงครับ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีหินที่มีรูปร่างแปลกๆอีกมากมาย ตามจินตนาการของผู้คนที่ได้พบเห็นเลยนะครับ นั่นจึงทำให้อุทยานธรณีเย่หลิว กลายเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในไต้หวันที่นักท่องเที่ยวหลายคนอยากไปเช็คอิน และถ่ายรูปคู่กับหินที่มีรูปร่างแปลกๆเหล่านี้เพื่อโพสต์ลงโซเชียลนะครับ 5. หุบเขาหินกอบลิน นี่คือหุบเขาหินกอบลินนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่มาตั้งแต่ในยุคของจูราสสิกแล้ว ตั้งอยู่ที่รัฐยูทาห์ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีความโดดเด่นด้วยภูมิศาสตร์ของหินทราย ที่มีรูปทรงคล้ายกับสิ่งมีชีวิตในตำนานอย่างเช่นกอบลินนะครับ ซึ่งหุบเขากอบลินเกิดจากการสะสมของตะกอนและการกัดกร่อนมาอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานานหลายล้านปีครับ โดยหินทรายในบริเวณนี้จะเรียกกันว่าหินทรายเอนทาดา ซึ่งเกิดจากการสะสมของตะกอนในทะเลสาบโบราณ ที่เคยปกคลุมพื้นที่นี้เมื่อประมาณ 170 ล้านปีก่อน ต่อมาก็ได้ถูกกัดกร่อนด้วยน้ำและลม จนทำให้เกิดเป็นรูปทรงที่แปลกตาที่คล้ายกับเห็ดหรือก้อนหินที่มีรูปร่างคล้ายกับหัวกะโหลก จากนั้นความชื้นและฝนที่ตกลงมากระทบกับหิน ได้ทำการชะล้างบริเวณที่อ่อนกว่า จนทำให้เกิดการสึกกร่อน จนเกิดเป็นรูปร่างที่แปลกตาตามธรรมชาติอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ครับ 6. อุทยานแห่งชาติทอแคลเดอันเตเกลา อุทยานแห่งชาติทอแคลเดอันเตเกลานี้นะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติด้านธรณีวิทยาที่ตั้งอยู่ในแคว้นอันดาลูเซียของประเทศสเปน โดยอุทยานแห่งนี้มีชื่อเสียงจากภูมิประเทศที่เป็นหินปูนที่สวยงาม และมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างมากเลยครับ โดยมันมีลักษณะเป็นประติมากรรมที่ถูกแกะสลักโดยธรรมชาติ จนทำให้เกิดเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยว และผู้ที่สนใจด้านธรณีวิทยาจากทั่วโลก เดินทางมาท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้ อีกทั้งมันยังได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานธรรมชาติในปีค.ศ. 1978 เพื่อเป็นการป้องกันสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ และธรณีวิทยาอันโดดเด่นอีกด้วยนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากการทับถมของหินปูนในท้องทะเลโบราณ เมื่อประมาณ 150 ล้านปีก่อน ต่อมาแผ่นเปลือกโลกก็ได้มีการเคลื่อนตัว และดันพื้นที่นี้ให้สูงขึ้นจนกลายเป็นภูเขา เมื่อหินปูนที่อยู่ในภูเขาได้สัมผัสกับลมและฝนมาตลอดเวลานานหลายล้านปี นั่นจึงทำให้หินปูนถูกกัดกร่อน จนเกิดเป็นลักษณะรูปทรงที่แปลกตาต่างๆ ตามธรรมชาติอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้ครับ และนอกจากความแปลกของรูปทรงหินที่อยู่บริเวณนี้แล้ว อุทยานแห่งชาตินี้ยังเป็นที่นิยมสำหรับนักดูนก โดยเฉพาะพวกนกอินทรี นกเหยี่ยว และนกแร้งดำที่พบเห็นได้อยู่บ่อยๆ อีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตของคนที่มาที่นี่ นั่นก็คือการเดินป่าเพื่อชมธรรมชาติและสัตว์ต่างๆนานาชนิด รวมไปถึงการรอถ่ายภาพตอนพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดิน ประกอบกับทิวทัศน์รอบข้างที่สวยงามเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของเหล่านักท่องเที่ยวนั่นเองครับ 7. เสาหินปูนกลางทะเลทราย อุทยานแห่งชาติเดอะพินนาเคิลเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นของออสเตรเลีย ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแนมบัง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่โดดเด่นด้วยหินปูนที่สูงใหญ่รูปร่างคล้ายกับหอคอยหรือเสา โดยตั้งเรียงรายอยู่เต็มท้องทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ซึ่งเกิดจากการกัดกร่อนตามธรรมชาติผ่านกระบวนการหลายล้านปี จนกลายเป็นภูมิประเทศที่แปลกตาอย่างที่เราเห็นครับ เชื่อกันว่าหินในอุทยานแห่งชาติ The Pinnacle มีอายุประมาณ 25,000 ถึง 30,000 ปีเลยนะครับ โดยมันเกิดขึ้นจากการสะสมตัวของเปลือกหอย และซากดึกดำบรรพ์ที่มีการทับถมกันอยู่บนพื้นทะเลโบราณ และเมื่อระดับน้ำลดลง วัตถุที่สะสมเหล่านี้จึงโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน จากนั้นหินปูนที่อยู่บริเวณนี้ก็ถูกกัดเซาะและกัดกร่อนด้วยลมและน้ำฝน อีกทั้งกรดที่ปล่อยออกมาจากพืช จึงทำให้หินมีการพังทลายเป็นรูปร่างแปลกๆ และเสาหินก็มีความสูงที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ไม่กี่เซนติเมตรไปจนถึงหลายเมตรเลยนะครับ และนอกจากนั้นมันยังมีความสวยงามในช่วงเวลาที่แตกต่างกันออกไป ตามแสงในแต่ละช่วงเวลา โดยเฉพาะในช่วงเวลาเช้าและเย็น ที่แสงอาทิตย์ทำเงาและสีสันบนหินทำให้ดูมีมิติที่น่าประทับใจมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ 8. ต้นไม้หิน อาโบเดเปียดา เป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของลมและทราย ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าแห่งชาติแอนเดียเอดูอาโด เอวาโลอา ของประเทศโบลิเวีย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้พื้นที่นี้มีชื่อเสียง นั่นเป็นเพราะลักษณะของทะเลทรายที่ดูแปลกตา และมีความโดดเด่นด้วยหินที่มีรูปร่างพิเศษที่ดูคล้ายกับต้นไม้ นั่นจึงทำให้อาโบเดียเปียดากลายเป็นสัญลักษณ์และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของทะเลทรายแห่งนี้นะครับ โดยมันเกิดขึ้นจากส่วนประกอบของทรายและแร่ธาตุที่ถูกทับถมกันมาเป็นเวลานาน อีกทั้งกระแสลมที่พัดแรงตลอดปีในพื้นที่ทะเลทรายแห่งนี้ จึงเป็นสาเหตุสำคัญของการกัดเซาะที่ทำให้หินทรายถูกกัดกร่อนจนฐานของมันแคบลงและมียอดที่ใหญ่ และเกิดเป็นรูปร่างคล้ายกับต้นไม้ที่สูงอยู่ประมาณ 7 เมตร ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ท่ามกลางทะเลทราย ซึ่งอุณหภูมิของที่นี่ในเวลากลางวันและกลางคืนมันแตกต่างกันมากเลยนะครับ โดยกลางวันจะมีอุณหภูมิที่สูง แต่ในช่วงของกลางคืนจะมีอุณหภูมิที่ต่ำจนบางครั้งหรือบางพื้นที่อาจติดลบได้เลยก็มีนะครับ 9. ทะเลทรายสีขาว นี่คืออุทยานแห่งชาติทะเลทรายสีขาว ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าทึ่งในประเทศอียิปต์อีกหนึ่งแห่งนะครับ โดยตั้งอยู่ในเขตอันฟาลาฟา ในทะเลทรายตะวันตกของอียิปต์ โดยพื้นที่นี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของหินปูนสีขาวและสีครีม ที่เกิดจากการกัดกร่อนตามธรรมชาติ จนเกิดเป็นรูปร่างที่แปลกตา เหมือนเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ โดยหินทะเลทรายสีขาว มันเป็นหินปูน หรือบางคนจะเรียกว่าหินชอล์กก็ได้นะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการสะสมตัวของตะกอนทะเล ที่ในอดีตเคยปกคลุมพื้นที่นี้มาเมื่อหลายล้านปีก่อน และเมื่อระดับน้ำทะเลลดลง รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านธรณีวิทยาทำให้พื้นดินมีการยกตัวขึ้น เหลือไว้แต่หินปูนที่เป็นตะกอนเก่า และเมื่อกาลเวลาผ่านไป จึงทำให้หินปูนสีขาวที่ถูกลมทรายและพายุทะเลที่มีการกัดเซาะมาอย่างยาวนาน จนทำให้เกิดเป็นรูปร่างที่แปลกประหลาด ราวกับเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่แกะสลักออกมาอย่างจงใจเลยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือหินรูปเห็ดที่มีขนาดยักษ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นทะเลทรายแห่งนี้ และหากใครที่มีโอกาสไปเที่ยวในประเทศอียิปต์ก็ควรไปสัมผัสความสวยงามของที่นี่ดูสักครั้งหนึ่งก็จะดีนะครับ 10. ดวงตาแห่งซาฮารา ดวงตาแห่งซาฮาราหรือที่รู้จักกันในชื่อของ Richat Structure ถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่มีลักษณะคล้ายกับดวงตาขนาดใหญ่บนพื้นผิวโลก ตั้งอยู่ในทะเลทรายซาฮาราทางตะวันตกของประเทศมอริเตเนีย ในทวีปแอฟริกานะครับ โดยมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 40-50 กิโลเมตร นั่นจึงทำให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในอวกาศนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการพับและการยกตัวของชั้นหินภูเขาที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 100 ล้านปีก่อน และได้ถูกการกัดเซาะอย่างต่อเนื่องโดยลมแล้วก็น้ำจนเกิดเป็นวงแหวนหลายชั้นที่ซ้อนกัน โดยชั้นหินในบริเวณนี้จะประกอบไปด้วยหินหลายชนิด เช่น พวกหินทราย หินปูน แล้วก็หินบะซอลต์ เดิมทีนักธรณีวิทยาเชื่อกันว่ามันเกิดขึ้นจากการกระทบของวัตถุบางอย่างในอวกาศที่พุ่งชนเข้ากับผิวโลกเมื่อนานมาแล้ว แต่ข้อสันนิษฐานนั้นก็ถูกปัดตกไปครับ เพราะนักวิทยาศาสตร์สามารถที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่ามันเกิดขึ้นเองตามกระบวนการทางธรณีวิทยา และถึงแม้ว่าจะได้คำตอบแล้ว แต่ก็ยังมีบางคนครับที่ยังสงสัยว่าทำไมมันถึงอยู่ได้โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาจนถึงทุกวันนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับความอัศจรรย์ของปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่น่าทึ่งเหล่านี้ มีสถานที่ไหนที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษบ้างไหมครับ ถ้ามีก็สามารถบอกเราที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไป ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับ บา